เออนุ้ยแกทำไมฟื้นฟูหลังค้อได้ไวมากเลยอะ่ะดูสิหม่นเข้ารูปดูดีมากเลยถ้าฉันหุ่นด,ดีแบบแกบ้างก็ดีอ่ะสิแกมีเคล็ดลับอะไรหรือเปล่าแหมแกมันก็ไม่ขนาดนั้นหรอกฉันเนี่ยก็แค่ดูแลแบบนี้เนี่ยนะเรียกว่าหุ่นดี นี่แกรู้ไหมตอนที่หนุยตั้งท้องเนี่ยน้าหนักตังเก้าสิบเลยนะหน้าเนี่ยยังก็องราดบุรีเนี่ยนี่ขนาดค้อแล้วนะดูดิหน้ายังอ้วนอยู่เลยเออแกตอนที่หนุยตั้งท้องนะเก้าอี้แบบนี้นั่งไม่ได้อ้วนชิบหายเลยแหละ พี่จอกนี่รอเล่นเก่งเหมือนกันนะคะเนี่ยเอะเรามากินข้าวกันต่อดีกว่าค่ะกับข้าวฝีมือนุ้ยเนี่ยอร่อยเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลยเนาะมันก็ต้องได้นอนอยู่แล้วปะะงานก็ไม่ได้ทำวันวันอยู่แต่บ้านเงินก็ไม่ได้หาถ้ากับข้าวแค่เนี่ยยังทำไม่อร่อยเนี่ยก็คงไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว มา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 ก,ากิน,กนข้าวกันกินข้าวกันพี่จอ๊อบต่อไปเนี้ยพี่อย่าว่าหนูตัวหน้าเพื่อนหนูแบบนั้นอีกได้ไหมหนูก็อายเป็นเหมือนกันนะพี่ นุ้ยจะไปซีเรียสทำไมล่ะคนกันเองทั้งนั้นพี่ก็แค่เลาเล่นขำๆหนูอะคิดมากเกินไปหรือเปล่าก็พี่มาว่าหนูไม่ช่วยหาเงินเข้าบ้านอะงั้นเอาอย่างนี้ไหมล่ะในไหนลูกก็หย่านมแล้วเราเนี่ยก็ให้แม่ช่วยดูลูกไปก่อนแล้วหนูเนี่ยจะไปหางานทำเผื่อจะมีงานที่หนูพอจะทำได้บ้างแล้วจะหางานไปเพื่ออะไร เงินเดือนเนี่ยจะได้สักเท่าไหร่กันเชียวนุ้ยอยู่แต่บ้านไม่ได้ออกไปเจอโลกภายนอกรู้ไหมว่าโลกภายนอกตอนเนี่ยเขาไปถึงไหนกันแล้วสังคมก็ไม่มีนี่แล้วแบบเนี้จะสามารถงานผ่านเหรอแต่มันก็ควรจะลองดูก่อนไหมพี่ถ้าเราไม่ลองเนี่ยแล้วเราจะรู้เหรอ,อยังจะเถียงอีก หัวทวนลมจริงๆเลยนะพี่บอกไว้ก่อนเลยนะถ้านุยไม่เลี้ยงลูกอยู่บ้านเนี่ยเงินสักบาทเดียวพี่ก็จะไม่ให้เก่งมากไม่ใช่เหรอถ้าเก่งมากก็ออกไปหาเงินใช้เองสิไปสิไปเลยได้หนูไปหาเองก็ได้ แม่คนเกง่งฮ้ง่เสียช่วยโอ้โหนี่ขนาดยังไม่ได้ทำงานหาเงินนะเนี่ยก็ไปซื้อเสื้อใหม่มาซะและ นี่อย่าบอกนะว่านุ้ยเอาเงินที่พี่ซ่อนไว้หลังทีวีไปซื้อมาไหนเงินเงินอยู่ไหนหนุ้ยไปเอาเงินไปซ่อนไว้ที่ไหนโอ๊ยพี่จ๊อบฉันไม่ได้เอาเงินของพี่ไปซื้อหรอกนะแล้วเงินพี่เนี่ยมันก็มีอยู่แค่นั้นไม่ห็นจะไปต้องเอาไปซ่อนเลยอ๋อไม่ได้ใช้เงินพี่ซื้อกูว่า ดูดิเสื้อผ้ามันเกตตลาดนั้นเลยอ่ะ <ś led> ใส่ไปใส่มารู้ไหมโคตรเหมือนกระบอกไม่ไผ่เลยว่ะ <ś led> แหมใครมันจะไปเหมือนพี่ละ่ะดูสิหัวก้อนล้านยังจะเซ็ตผมอีก <ś led> อโอ้ย ดูพุงสินี่อ้วนเหรอเนี่ยเหมือนคนท้องเลยอะ,อะนี่ท้องได้กี่เดือนแล้วจ๊ะใกล้คลอดหรือ,อยังล่ะอะพี่ชอบอ้วนขนาดนี้เนี่ยยังจะกล้าใส่เสื้อที่มันรัดรูปแบบนี้อีกหรอ,อคนเราเดียพอมันอ้วนมากๆใส่เสื้อรัดรูปเนี่ยมันมีกลิ่นตัวนะพี่ <c oughs> ดูว้นี่มันจะวูดเกินไปแล้วนะ ตน่ากินมากเลยนะครับแหมก็ตาเนี่ยพาแฟนมาทานข้าวที่บ้านทั้งทีก็ต้องต้อนรับดูแลให้มันดีๆนะโธ่ที่น้องชายขงพูดดีด้วยเนี่ยก็แค่เกรงใจคุณเท่านั้นแหละเดี๋ยวมามันหน้าเลยปะและอีกแค่ส้มตำเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าคุณทำอาหารอร่อยนะ แล้วที่คุณไม่ทํากับข้าวเนี่ยก็แปลว่าคุณขี้เกียจใช่ไหมเออไอส้มตำปูปลาเนี่ยกินโคตรแรงเลยอะกินเสร็จอะ่ะปัดกวาดถูบ้านให้หอมสะอาดเหมือนเดิมด้วยเออพี่จอาครับผมว่าพี่กำลังเข้าใจพี่สะพายพิดอยู่นะครับที่ พี่นุย้ยทำส้มตามาให้เนี่ยก็เพราะว่าผมบอกเขาว่าเตยชอบกินครับพี่นุย้ยก็เลยเตรียมไว้ให้กับบางคนเนี่ยมือไม่พายยังจะเอาเท้าราน้ำไม่เคยลำบากได้แต่ปากเก่งไปวัน,วน เป็นเรื่องคุยกันดีกว่าน,นุ้ยสิ้นปีพี่ว่าจะมีลูกเพิ่มอีกสักคนนึงแม่จะได้อุ้มหลานใช้สักทีไงแล้วพี่สะพ้ายแกก็จะได้มีอะไรทําด้วยจะได้ไม่ต้องมานั่งบนแบบนี้อีก เออแล้วธุรกิจออนไลน์เล็กๆของนุ้ยเนี่ยก็ไม่ต้องไปเสียดายมันนะเสียเวลาเปล่าเงินก็ไม่ได้อีกนิดพี่กล้าบอกว่าธุรกิจออนไลน์ของหนูเป็นธุรกิจเล็กๆนั่นหรอไม่ดูสภาพตัวเองทำงานมาก็หลายปีแล้วนี่ไม่เห็นจะได้เลื่อนตำแหน่งกับเขาสักทีแล้วอีกอย่าง กิจออนไลน์ของหนูนะยังหาเงินได้มากกว่างานที่พี่ทำตั้งหลายท่าแล้วใครบอกพี่ล่ะว่าหนูจะมีลูกเพิ่มกับพี่พี่ทำตัวแบบนี้หนูว่าพี่เลิกคิดที่จะให้หนูมีลูกเพิ่มเถอะนะแล้วที่พี่แต่งงานกับนุยเนี่ยก็เพื่อสืบสกุลไม่ใช่หรอแต่นุ้ยเอง ที่มีลูกชายพี่ไม่ได้ไม่ใช่หรอแล้วยังจะมาปากเก่งอีกแล้วทำไมต้องจอดจงว่าต้องเป็นลูกชายด้วยละ่ะพี่มีธุรกิจหมื่นล้านที่สืบทอดหรือว่าพี่มีอาณาจักรที่จะยกให้เขาปกครองนั้นหรอความคิดโบราณมากนี่มันยุคสมัยไหนกันแล้วไม่ว่าจะเป็นชายหรือว่าเป็นหญิง ก็มีสิทธิ์เท่าเทียมกันพี่ไม่เข้าใจหรอนีพอ่พอเลยครับทั้งสองคนเลยเดี๋ยวเตยกับตาเนี่ยทานกันไปก่อนเลยนะเดี๋ยวพี่ออกไปซื้อน้ำอาัาลมให้พี่จ๊อบผมไม่เข้าใจอะ่ะ ที่พี่นุ้ยเขาหาเงินได้มันก็เป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่หรอครับทำไมพี่ต้องไปขัดขวางให้เขาทำงานด้วยล่ะครับเกไม่เข้าใจหรอไอ้ตานผู้หญิงเนี่ยก็เปรียบเสมือนมา้าถ้าจะเลี้ยงเนี่ยก็ต้องเลี้ยงให้เชื่องเดี๋ยวถ้าเลี้ยงไม่เชื่องขึ้นมาเมื่อไหร่เกิดมันพยศขึ้นมามันจะคุมไม่ได้นะ <c oughs> แล้วนุ้ยเนี่ยเขาก็เป็นคนเก่ง ทำงานเก่งหาเงินเก่งผู้หญิงแบบเนี้มันคุมยากแล้วถ้าเมื่อไหร่เขาเก่งขึ้นมาเราคุมเขาไม่ได้สักวันเขาต้องนิงพี่ไปพี่ก็เลยต้องทําให้นุ้ยท้องไงจะได้คุมง่ายๆอยู่บ้านเฉยๆแล้วดูตอนนี้สิเริ่มหาเงินได้ก็เสียแข่งใส่พี่ซะแล้ว ถ้าพี่ไม่รีบสั่งสอนตั้งแต่ตอนเนี้ยอีกหน่อยคงขึ้นหัวพี่แล้วมัง้งเออส่วนเรื่องไรายได้เนี่ยตายไม่ต้องเปนห่วงพี่หรอกนะพี่ะหาเงินเลี้ยงลูกเลีล้ยงเมียพี่ได้อยู่แล้วพี่พูดออกมาได้ไงไม่อายปากบ้างหรอรายได้ของพี่เนี่ยมันก็แค่เศษเงิน ไปดูแลใครได้ลำพังเนี่ยแค่เลี้ยงลูกคนเดียวมันยังไม่พอเลยหนจะฆ่านมฆ่าแพมเพิ์นฆ่าอะไรต่ออะไรอีกสารพัดอยา่างตั้งแต่แต่งงานกันมาจนถึงวันนี้นมันก็ตั้งหลายปีละแค่เสื้อใหม่ซักตัวเนี่ยพี่ยังไม่มีปัญญาซื้อให้ฉันเลยแล้วเงินที่พี่ให้ฉันมานะแค่ไปซื้อผักที่มันลดราคาในตลาดเนี่ยมันยังไม่พอซื้อเลย นุ้ยทำไมนุ้ยพูดจาพี่แบบนี้ล่ะให้เกียริพี่บ้างสิน้องชายพี่ก็อยู่เนี่ยทำไมก็คนกันเองทั้งนั้นนี่หนูก็แค่ล้อเล่นเฉยๆะพี่รับไม่ได้หรอที่พี่เนี่ยชอบพูดจาดูถูกกดขี่ฉันอยู่ตลอดเวลานี่แท้ก็เป็นเพราะว่า พี่ละอายแก่ใจใช่ไหมละ่ะที่ตัวเองเนี่ยเก่งสู้หนูไม่ได้พี่กลัวว่าชาวบ้านเขาจะคิดว่าพี่เกาะเมียกินแต่เสียใจด้วยนะพี่คงต้องผิดหวังแล้วละ่ะเพราะว่ารายได้ของฉันเยอะกว่าพี่ตั้งหลายเท่าเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ควรเอาเวลาที่กดขี่ฉันเนี่ย ไปพัฒนาตัวเองบ้างนะไม่ใช่เอาแต่เลียแข้งเลียขาเจ้านายไปวันๆพี่คิดว่าเจ้านายเขาจะซื้อรถบีเมให้พี่งั้นหรอ <c oughs> นี่ต่อให้พี่เนี่ยเลียแข้งเลียขาเจ้านายตัวเองไปอีก20ปีเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้น